มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม โดยท่านอาจารย์วิชัย ชูชัยเจริญ สินแสจู ประธานมูลนิธิ ได้กำหนดจัดงาน เทศกาลถือศีลกินเจ และพิธีทิ้งกระจาด มอบถุงปันสุขครั้งที่สามขึ้น ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานวิหารเซียนปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีกิจกรรมที่สำคัญคือ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีอัญเชิญกิ้วห่วงฮุกโจ้นพเทวะ เชิญจากสวรรค์ที่ศาลฟ้าดิน โดยใช้กระถางธูปเป็นตัวแทนที่สถิตของท่าน ให้เหล่าเทพเจ้าทั้งเก้ามาร่วมทำหน้าที่ประธานของเทศกาลถือศีลกินเจ โดยการเสี่ยงทายในช่วงพิธีอัญเชิญเพื่อให้แน่ใจว่าองค์เทพเจ้าเสด็จมาประทับการเสี่ยงทายสำเร็จตามประสงค์จึงอัญเชิญกระถางธูปไปตั้งณศาลจำลองของกิ้วห่วงฮุกโจ้ในตำหนักเซียนเป็นการประกาศเริ่มพิธีถือศีลกินเจอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีเปิดงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเช้า พลเอกธงชัย เกื้อสกุล นายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธี และมีประธานร่วมดังนี้ อาจารย์วิชัย ชูชัยเจริญ สินแสจู ประธานมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมคุณธีรชัย งามนรารัตน์ ประธานบริหารภัตตาคารนาทอง คุณวิจิตรโภคกุล ประธานบริษัทบางนาเครื่องยนต์จำกัด คุณปรีชาประเสริฐถาวร ประธานมูลนิธิส่งเสริมศีลธรรมสงเคราะห์ หลังจากนั้นคณะได้ไปเริ่มพิธีเปิดโรงทานอาหารเจ เพื่อบริการสาธุชนผู้มาร่วมงานพิธีถือศีลกินเจ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ต่อจากนั้นคณะได้เข้าไปร่วมพิธีบูชาเทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลณตำหนักเซียนอุทยานวิหารเซียนปากช่อง วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานพิธีทิ้งกระจาดมอบถุงปันสุขข้าวสารอาหารแห้งครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่อำเภอปากช่องจำนวน ยี่สิบ โรงเรียนโดยมีกำหนดการสำคัญดังนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีแขกผู้มีเกียรติและตัวแทนโรงเรียนต่างๆพร้อมกันณเต็นท์พิธีบริเวณด้านหน้าศาลาปฏิบัติธรรมอุทยานวิหารเซียนปากช่องดอกเตอร์ประสิทธิ์บุตรศรีพิธีกรกิตติมศักดิ์ทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษกล่าวทักทายแขกผู้มีเกียรติตัวแทนโรงเรียนและสาธุชนผู้ร่วมพิธี จากนั้นนางสาวกุลดาแก้วประสิทธิ์กรรมการมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมได้เชิญดอกเตอร์ประสิทธิ์บุตรศรีพิธีกรกิตติมศักดิ์ขึ้นสู่เวที
กราบเรียน ท่านพลเอกดรธงชัยเกื้อสกุล นายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ประธานในพิธีที่เคารพอย่างยิ่ง ท่านอาจารย์ วิชัยชูชัยเจริญ ประธานมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม ท่านดรประจักษ์ตั้งคารวคุณ กรรมการบริหารบริษัท ที โอ เอ เพนประเทศไทยจำกัดมหาชน ท่านประธานร่วม ท่านผู้แทนนักเรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมดรประสิทธิ์บุตรศรีพิธีกรทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับ วันนี้มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม โดยท่านอาจารย์วิชัยชูชัยเจริญ ประธานมูลนิธิได้กำหนดจัดงานพิธีสำคัญขึ้น เนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คืองานพิธีทิ้งกระจาด ครั้งที่สาม มอบถุงปันสุข ข้าวสารอาหารแห้ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ให้แก่ผู้แทนโรงเรียนในเขตพื้นที่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาจำนวน ยี่สิบ โรงเรียนในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ถือเป็นดิถีมงคลพิเศษที่มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมได้ทำพิธีที่สำคัญขึ้นต่อเนื่องกันมาทุกปีเพื่อร่วมกัน ส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้แก่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ผมดรประสิทธิ์บุตรศรีขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการและขออนุญาตได้ทักทาย บอกข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนร่วมโลกที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศครับ Hello, welcome to a special program. Today I would like to invite all of you to participate in the special program, the third donation ceremony for giving rice and dry food, happy bags to twenty school representatives in Pakchong District on twenty-third October two thousand twenty-three, organized by Sawang Dawadung Tham Foundation led by Master Vichai Chu Chai Charoen, Chairman of the foundation, uh, accompanied with representatives or committee and all participants come to be here. Today I would like to invite all of you to participate and watch a special program, and also please come to rejoice and to thanks all of participants to be here. Thank you very much for watching. เอาละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไป ผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการ เป็นลำดับดังต่อไปนี้ครับ
พิธีกร เชิญ นายอดุลชูชัยเจริญ เลขาธิการมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม กล่าวรายงาน
ในเบื้องต้นนี้ผมขอเรียนเชิญ คุณอดุลชูชัยเจริญ เลขาธิการมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมได้กรุณาขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวรายงานครับ ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ เรียนท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลประธานในพิธีนะครับ ท่านเป็นนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็กราบเรียนท่านดรประจักษ์ตั้งคารวะกุลนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายอดุลชูชัยเจริญ เลขาธิการมูลที่สว่างดาวดึงส์ธรรม ขอขอบคุณท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุล ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้นะครับ มูลที่สว่างดาวดึงส์ธรรมได้จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือการจัดหาหีบศพให้กับผู้ยากไร้และศพไร้ญาติ ตลอดจนจัดหาบริจาคสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือประชาชนหรือองค์กรต่างๆในพื้นที่โดยเฉพาะในอำเภอปากช่องนี้นะครับ งานทิ้งกระจาดนะครับ ปกติทุกครั้งเราจะมี ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสพิเศษเรามีจัดเป็นครั้งที่สามเลยนะครับโดยครั้งนี้นะครับได้รับการอนุเคราะห์จาก ที โอ เอ Paint แห่งประเทศไทยนะครับโดยนำโดยท่านดร.ประจักษ์ตั้งคารวะคุณนะครับได้มอบถุงปันสุขจำนวนแปดร้อยชุดให้กับทางมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม และก็ทางมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมก็ขอเป็นสะพานบุญนะครับมอบให้กับทางโรงเรียนต่างๆและมากกว่านั้นนะครับทางมูลนิธิเองก็ได้เพิ่มจำนวนข้าวสารนะครับอีกจำนวนสี่ร้อยชุดรวมทั้งทั้งสิ้นนะครับในวันนี้ที่เราจะมอบคือ หนึ่งพันสองร้อย ชุดนะครับเพื่อมอบให้กับโรงเรียนทั้งหมดสี่สิบแห่งนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนด้านอาหารให้แก่นักเรียนที่กำลังจะเป็นอนาคตของชาติเรานะครับ บัดนี้นะครับได้เวลาเป็นอันมงคลนะครับกับผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานวิชัยชูชัยเจริญนะครับประธานมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมโปรดกรุณากล่าวต้อนรับ แล้วก็เปิดพิธีมอบถุงปันสุขในงานทิ้งกระจาดนอกจากนั้นได้เรียนเชิญท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลประธานในพิธีในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
อาจารย์วิชัย ชูชัยเจริญ สินแสจู ประธานมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานทิ้งกระจาด
ข้าพเจ้านวิชัยชูชัยเจริญขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ เป็นการทิ้งกระจัดครั้งที่สาม เป็นความพิเศษ ที่ทาง นายห้างประจักษ์ตั้งคณะกุลเป็นเจ้าของบริษัท ที โอ เอ เพน แห่งประเทศไทยจำกัด มหาชน ผู้ใจบุญได้มอบถุง ปันสุขมาให้กับมูลนิธิสว่างดาวดึงธรรม เป็นสะพานบุญในการส่งต่อถุงปันสุขให้กับทางโรงเรียนและนักเรียน ที่ เพื่อหวังว่านักเรียนทุกๆคนจะได้รับโอกาสที่ดีและ จะเป็นคนดี สามารถช่วยเหลือสังคมต่อไปในอนาคต เพราะเด็กคือกำลังสำคัญของประเทศชาติ ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่ในหน้าที่นี้ หวังเป็นอย่างยิ่ง ยังมีโอกาสที่จะมาร่วมบุญกันในอนาคตขอขอบคุณครับ
ต่อจากนั้นพิธีกรได้เรียนเชิญพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยประธานในพิธีกล่าวเปิดงานและกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติผู้สนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิครั้งนี้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไปผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพลเอกดรธงชัยเกื้อสกุล นายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงาน พิธีทิ้งกระจาดครั้งที่สามมอบถุงปันสุขข้าวสารอาหารแห้งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่จำนวน ยี่สิบ โรงเรียนและกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและผู้สนับสนุนในกิจกรรมที่สำคัญในครั้งนี้เป็นลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านอาจารย์วิชัยชูชัยเจริญ ประธานมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม ท่านประจักษ์ตั้งคารวคุณ กรรมการบริหารบริษัท ที โอ เอ เพนประเทศไทยจำกัด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดี ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธี มอบถุงปันสุขให้แก่โรงเรียน ที่พื้นที่แห่งนี้จำนวน ยี่สิบ แห่งณ มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม การที่บริษัท ที โอ เอ นำโดยคุณประจักษ์และทางมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม ได้เล็งเห็นความสำคัญของการเป็นตัวแทน ในการมีส่วนร่วม ในการสนับสนุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ซึ่งผู้ได้รับประโยชน์เป็นเยาวชนนั้น กระผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ผมขอขอบคุณ นำน้ำใจบุญของท่านทั้งหลาย ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดพิธีทิ้งกระจาดณบัดนี้ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วดรประสิทธิ์บุตรศรีพิธีกรได้เชิญดรประจักษ์ตั้งคารวคุณประธานกรรมการบริหารบริษัท ที โอ เอ เพนประเทศไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักถุงปันสุขในครั้งนี้จำนวน แปดร้อย ชุดและมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมมอบข้าวสารเพื่อสมทบอีกจำนวน สี่ร้อย ชุดรวมเป็น หนึ่ หนึ่งพันสองร้อย ชุดขึ้นสู่เวที พร้อมนี้พิธีกรได้เชิญประธานร่วมขึ้นสู่เวทีเช่นกัน คือคุณอรุณีชูชัยเจริญ คุณสุชาติซื่อสัจกุล ผู้บริหารบริษัทไทยเอเชีย พี อี ไพจำกัด คุณวิจิตรโภคกุล ผู้บริหารบริษัทบางนาเครื่องยนต์จำกัด คุณธนกรสิริบุญสุข ผู้บริหารบริษัทสิริบุญญาเฮอร์เบอร์จำกัด คุณกิติสิริครุรัตน์ผู้บริหารบริษัทสันสิริจำกัด พลตำรวจโทหญิงสุวัฒนาโภคสวัสดิ์และคุณปิยมาศเปาอิน จากนั้นพิธีกรได้เชิญคุณตรินสุนทรสกุลและคณะผู้แทนมูลนิธิพุทธวิธีดูแลพระสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้ระยะสุดท้ายโดยพระอาจารย์แสนปราดปัญญาคโมขึ้นมอบกระเช้าและเงินสนับสนุนมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม ต่อจากนั้นพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยประธานพิธีได้มอบทุนการศึกษาและถุงปันสุขให้แก่ผู้แทนโรงเรียนสกุลศึกษา เสร็จแล้วพิธีกรได้เชิญดร.ประจักษ์ตั้งคารวะคุณประธานกรรมการบริหารบริษัท ที โอ เอ เพนประเทศไทยจำกัดมหาชนได้มอบถุงปันสุขให้แก่ผู้แทนโรงเรียนต่างๆ สิบสาม โรงเรียนคือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองมะค่าทองศรีสงเคราะห์ สอง โรงเรียนบ้านหนองตอ สาม โรงเรียนบ้านหนองตาแก้ว สี่ โรงเรียนบ้านลำทองหลาง ห้า โรงเรียนวัดบันไดม้า หก โรงเรียนบ้านหนองอีเหลอ เจ็ด โรงเรียนบ้านซับน้ำเย็น แปด โรงเรียนหนองกระจะ เก้า โรงเรียนบ้านปากช่องครุสามัคคีหนึ่ง สิบ โรงเรียนบ้านเติมแสงไข สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านปางแกสภาประชานุกูล สิบสอง โรงเรียนบ้านท่ามะนาว และ สิบสาม โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย ต่อจากนั้นพิธีกรได้เชิญประธานร่วมคือคุณอรุณีชูชัยเจริญคุณสุชาติซื่อสัจกุลผู้บริหารบริษัทไทยเอเชีย พี อี พอยจำกัดคุณวิจิตรโภคกุลผู้บริหารบริษัทบางนาเครื่องยนต์จำกัดคุณธนกรสิริบุญสุขผู้บริหารบริษัทสิริบุญญาเฮอร์เบอร์จำกัดคุณกิติสิริคุรุรัตน์ผู้บริหารบริษัทสันสิริจำกัดพลตำรวจโทหญิงสุวัฒนาโภคสวัสดิ์และคุณปิยมาศเปาอิน มอบถุงปันสุขข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ผู้แทนโรงเรียนต่างๆอีก หก โรงเรียน คือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านท่าเลื่อนสามัคคี สอง โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง บ้านหนองสาหร่าย สาม โรงเรียนบ้านโป่งกระสัง สี่ โรงเรียนบ้านนา ห้า โรงเรียนบ้านเขาวง และ หก โรงเรียนวัดวชิราลงกรณ์วรารามตามลำดับ มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม โดยท่านอาจารย์วิชัยชูชัยเจริญ สินแสจู ประธานมูลนิธิได้จัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ และพิธีทิ้งกระจาดมอบถุงปันสุขครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้สาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสบำเพ็ญมหากุศล เสริมบุญบารมี เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตให้สะอาดผ่องใส สักการะบูชาพระพุทธปฏิมาที่ศักดิ์สิทธิ์ในทางพระพุทธศาสนาทั้งเถรวาทและมหายาน พร้อมทั้งได้บูชาขอพรเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิเต๋าทั้งสามนิกายรวมเป็นหนึ่งเดียวในโลก และได้ช่วยเหลือสนับสนุนมอบทุนการศึกษามอบถุงปันสุขข้าวสารอาหารแห้งให้แก่นักเรียนและผู้แทนโรงเรียนต่างๆ จำนวน ยี่สิบ โรงเรียนในอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาให้มีความสุขโดยทั่วกัน
มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม องค์กรนำสร้างกุศลคนสรรเสริญ ท่านอาจารย์วิชัยชูชัยเจริญ มุ่งก้าวเดินก่อตั้งสร้างความดี บริจาคทำบุญเกื้อกูลสังคม ฉันชื่นชมมอบหีบศพประจำปี มูลนิธิสมาคมทั่วธานี สามัคคีพร้อมใจในงานบุญ